อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบ กับคุณครูบีอีกครั้งนะคะ ในหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ เด็กๆ วันนี้เปิดไปหน้าที่เก้านะคะเด็กๆอ่าหน้าที่เก้า เราก็จะมา มาพบกับ เพื่อนในสมาชิกอาเซียนนะคะ ให้เด็กๆอ่านคำตามคุณครู และเขียนตามรอยประนะคะ คำที่หนึ่ง บรูไน ต่อไป คำกัมพูชา ประเทศต่อไป อินโดนีเซีย ประเทศต่อไปลาว นะคะ ต่อไปด้านล่างนะคะมาเลเซีย ประเทศต่อไปเมียนมา หรือพม่านะคะเด็กๆต่อไปฟิลิปปินส์ ประเทศต่อไปสิงคโปร์ และก็อีกสองประเทศด้านล่างก็คือประเทศเด็กๆรู้ไหมประเทศอะไรดูจากธงชาติ ใช่ค่ะประเทศไทยของเรานี่เอง ต่อไปประเทศเวียดนามค่ะเด็กๆอ่า สมาชิกในประเทศอาเซียนมีทั้งหมดกี่ประเทศคะเด็กๆลองนับดูนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใช่แล้วค่ะมีทั้งหมดสิบประเทศนะคะให้เด็กๆเขียนตามรอยประให้สวยงามนะคะเด็กๆอ่าจากนั้นเปิดต่อไปนะคะต่อไปหน้าที่สิบ หน้าที่สิบนะคะ อ่า ให้เด็กๆเนี่ยสำรวจความชอบของเพื่อนและตนเองนะคะเขียนกาถูกในช่องว่างของภาพอ่าก่อนอื่นเราก็ต้อง ฉันชออ่านนอฉันก็คือตัวเราเราก็เขียนชื่อนะคะเขียนชื่อแล้วเราก็ดูว่า ภาพที่หนึ่ง ไอศครีมเราชอบไหมคะ ถ้าชอบเราก็กาถูก อ่าต่อไปของเล่นตุ๊กตาหุ่นยนต์เราชอบไหมคะ อ่าถ้าชอบก็กาถูก ของเล่นตัวต่อบล็อกชอบไหมคะอ่า ถ้าชอบเด็กๆก็กาถูกนะคะต่อไปสีเป็นสีเทียนนะคะเด็กๆเด็กๆชอบไหมเอ่ยถ้าชอบก็กาถูกต่อไปเป็นสัตว์เลี้ยงของเราแน่ๆเลยเด็กๆก็ดูนะคะว่าบ้านเรานี้เลี้ยงแมวหรือเปล่านะคะอ่าถ้าเลี้ยงเด็กๆก็กาถูกนะคะเฉพาะแมวนะคะต่อไป นี้จะเป็นชื่อของเพื่อนอ่าเราเด็กบางคนไม่ได้มาโรงเรียนไม่เป็นไรค่ะเด็กๆก็ดูเพื่อนบ้านหรือว่าเอ่อพี่น้องนะคะที่อยู่ในบ้านเด็กๆนะคะ เอ่อว่าเขาชอบ เหมือนที่เด็กๆชอบไหมมีไอศครีมมีตุ๊กตาหุ่นยนต์ตัวบล็อกสีไม้แล้วก็สัตว์เลี้ยงคือแมวอ่ะเราก็ถามเพื่อนนิดนึงว่าเพื่อนชอบไหมถ้าเพื่อนชอบก็กาถูกตามช่องเลยนะคะเพื่อนหรือว่าอีกช่องหนึ่งอาจจะเป็นพี่เป็นน้องนะคะเด็กๆโอเคค่ะ